คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูเลขดับสามตัวบนจาก สิบสอง สำนักกันนะครับ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ แล้วจะเหลือเลขเด่นเป็นเลขอะไรในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เรามารอชมกันนะครับสำหรับงวดนี้ที่แอดมินลงเลขดับให้ช้านะครับ เพราะว่าเพิ่งได้เลขดับมาครบนะครับ เพราะงวดนี้บางสำนักเพิ่งปล่อยเลขดับมาวันนี้นะครับเรามาดูภาพแรกกันนะครับ ภาพแรกจะเป็นเลขดับบนจากทางแอดอาญาร์นะครับ มาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขดับบนเป็นเลขศูนย์นะครับ ผลออก ห้าศูนย์สี่ นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขหนึ่งนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ งวดนี้ดับผ่านนะครับในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขศูนย์นะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางแอดอาญาร์ให้เลขดับบนเป็นเลขศูนย์นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขศูนย์ของทางแอดอาญาร์จะดับอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ถ้ารูปภาพภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองไม่เห็นนะครับ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอ แล้วขยายภาพดูเอาได้นะครับ สำหรับภาพนี้นะครับ จะเป็นเลขดับบนจากทางแอด Silver Moon นะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขดับบนเป็นเลขห้านะครับ ผลออก ห้าศูนย์สี่ นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ดับไม่ผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขเก้านะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ งวดนี้ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขสี่นะครับผลออก สามสามหก นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทาง แอด Silver Moon ให้เลขดับบนเป็นเลขเก้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลขเก้าของทาง แอด Silver Moon จะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอดยาทิพย์นะครับเรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขดับบนเป็นเลขแปดนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สี่ นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขเจ็ดนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขศูนย์นะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางแอดยาทิพย์ให้เลขดับบนเป็นเลขหกนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขดับบนของทางแอดยาทิพย์จะทำสถิติเดินดีติดต่อกันได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอด บี เอ็น วาย นะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขดับบนเป็นเลขแปดนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สี่ นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขดับบนเป็นเลขสองนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขดับบนเป็นเลขสองนะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทาง แอด บี เอ็น วาย ให้เลขดับบนเป็นเลขศูนย์นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าเลขดับบนของทาง แอด บี เอ็น วาย จะทำสถิติเดินดีติดต่อกันได้ไหมนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอดรัชนกมีโชคนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขดับบนเป็นเลขแปดนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สี่ นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขดับบนเป็นเลขเก้านะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขดับบนเป็นเลขแปดนะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางแอดรัชนกมีโชคให้เลขดับบนเป็นเลขเก้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขเก้าของทางแอดรัชนกมีโชคจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับบนจากทางแอด เจ เค นะครับ ซึ่งจะเป็นเลขดับของปี สองศูนย์สองสี่ นะครับ ปีนี้จะหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็คืองวดที่ออก หกสองหก นะครับ เรามาดูสถิติสามงวดหลังสุดกันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ให้เลขดับบนเป็นเลขเก้านะครับ ผลออก ห้าศูนย์สี่ นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขหนึ่งนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขดับบนเป็นเลขเก้านะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ทางแอด เจ เค ให้เลขดับบนเป็นเลขสามนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าเลขสามของทางแอด เจ เค จะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอดอินทรเทวนครนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขดับบนเป็นเลขสามนะครับผลออกห้าศูนย์สี่นะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขดับบนเป็นเลขสามนะครับผลออกห้าศูนย์สามนะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับดับไม่ผ่านนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขดับบนเป็นเลขศูนย์นะครับผลออกสามสามหกนะครับงวดนี้เท่ากับดับผ่านนะครับสำหรับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับทางแอดอินทรเทวนครให้เลขดับบนเป็นเลขสามนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าเลขสามของทางแอดอินทรเทวนครจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอดพิมมี่นะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขดับสามตัวบนผลออกห้าศูนย์สี่นะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับดับไม่ผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขเก้านะครับเป็นเลขดับบนผลออกห้าศูนย์สามนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขห้านะครับเป็นเลขดับบนผลออกสามสามหกนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ทางแอดพิมมี่ให้เลขหนึ่งนะครับเป็นเลขดับสามตัวบนในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าเลขหนึ่งของทางแอดพิมมี่จะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอดนาคิโยนะครับเรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขเจ็ดนะครับเป็นเลขดับสามตัวบนผลออกห้าศูนย์สี่นะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขแปดนะครับเป็นเลขดับบนผลออกห้าศูนย์สามนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขแปดนะครับเป็นเลขดับบนผลออกสามสามหกนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ทางแอดนาคิโยให้เลขหนึ่งนะครับเป็นเลขดับสามตัวบนในงวดนี้เราก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าเลขหนึ่งของทางแอดนาคิโยจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทาง แอด เค นะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขดับสามตัวบน ผลออกสามสามหกนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทาง แอด เค ให้เลขหกนะครับเป็นเลขดับสามตัวบนในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับว่าเลขหกของทาง แอด เค จะดับอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับบนจากทาง แอด Herb for Life นะครับจากสถิติในใบนะครับจะมีหลุดไปหนึ่งงวดนะครับคืองวดที่ออกหกสองหกนะครับเรามาดูสถิติสามงวดหลังสุดในใบกันนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับให้เลขสองนะครับเป็นเลขดับสามตัวบนผลออกห้าศูนย์สี่นะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับให้เลขหนึ่งนะครับเป็นเลขดับสามตัวบนผลออกห้าศูนย์สามนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขแปดนะครับเป็นเลขดับบนผลออกสามสามหกนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ แอด Herb for Life ให้เลขเก้านะครับเป็นเลขดับสามตัวบนในงวดนี้ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าเลขเก้าของทาง แอด Herb for Life จะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมานะครับจะเป็นเลขดับสามตัวบนจากทางแอดยออินเตอร์นะครับ เรามาดูสถิติในใบกันนะครับในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนให้เลขสามนะครับเป็นเลขดับบนผลออกห้าศูนย์สี่นะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมให้เลขห้านะครับเป็นเลขดับบนผลออกห้าศูนย์สามนะครับงวดนี้ก็หลุดไปนะครับดับไม่ผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้เลขสี่นะครับเป็นเลขดับบนผลออกสามสามหกนะครับก็เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ทางแอดยออินเตอร์ให้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขดับบนในงวดนี้ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าเลขศูนย์จะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้เราก็ดูเลขดับกันไปครบแล้วทั้งสิบสองสำนักนะครับทีนี้เรามาสรุปเลขดับกันนะครับเลขดับบนในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับจะมีเลข เลขศูนย์นะครับเลขหนึ่งนะครับเลขสามนะครับเลขหกนะครับแล้วก็เลขเก้านะครับจะเหลือเลขเด่นบนในงวดนี้เป็นเลข เลขสองนะครับ เลขสี่นะครับ เลขห้านะครับ เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขแปดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวทางแอดมินจะนำเลขเด่นบนทั้งห้าตัวที่เหลือนะครับนำมาจับเป็นชุดสามตัวบนในงวดนี้นะครับ โดยที่ทางแอดมินจะใช้แต้มเด่นบนของอาจารย์คมนะครับ แล้วก็ของแอดโรบินนะครับ เอามาจับนะครับ ซึ่งแต้มรวมบนจากทั้งสองสำนักนะครับ จะชนกันที่ศูนย์แต้ม ห้าแต้ม แล้วก็หกแต้มนะครับ ทีนี้เราจะเอาเลขเด่นบนที่เหลือนะครับ คือเลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปดนะครับ เอามาจับกับแต้มรวมบนนะครับที่ได้มานะครับ ศูนย์แต้ม ห้าแต้ม แล้วก็หกแต้มนะครับ เราก็จะได้ชุดสามตัวบนนะครับ ทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับ คือเลขห้าแปดสองนะครับ จะบวกรวมกันได้ศูนย์แต้มนะครับ ห้าสี่เจ็ดนะครับ จะบวกรวมกันได้หกแต้มนะครับ ห้าแปดเจ็ดนะครับ จะบวกรวมกันได้ศูนย์แต้มนะครับ สี่สี่สองนะครับ จะบวกรวมกันได้ศูนย์แต้มนะครับ สี่สี่เจ็ดนะครับ จะบวกรวมกันได้ห้าแต้มนะครับ สี่สี่แปดนะครับ จะบวกรวมกันได้หกแต้มนะครับ เจ็ดเจ็ดสองนะครับ จะบวกรวมกันได้หกแต้มนะครับ แล้วก็แปดแปดสี่นะครับ จะบวกรวมกันได้ศูนย์แต้มนะครับ สรุปนะครับจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะได้ชุดสามตัวบนทั้งหมดเจ็ดชุดตามนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือเลขดับนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ